สวัสดีครับเทอร์โบยุทธคาสวัสดีครับ มีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าเลยนะครับ คันนี้เป็นรถที่สวยเดิมแล้วกันนะครับ สวยจริงๆนะครับ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ ตัว ดับเบิลยู แอล นะครับ ปี สองพันสี่ ตัว cab เปิดได้แล้วนะครับ หรือว่าเรียกภาษาบ้านๆก็คือตัวไฟตาเต็มนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย สีสันสวยงามนะครับ ได้สีพิเศษเป็นสีส้มนะครับ นี่ ก่อนจะเป็น Wildtrak นะครับผม ตัวสุดท้ายก่อนเป็น Duratorq นะครับ ตัวนี้
สีนี้ลากใช้จนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับผม นี่สติกเกอร์เดิมนะครับ นี่สีนี้ลากใช้จนถึงปัจจุบันเลยนะฮะ นี่สติกเกอร์เดิมสวยๆ ยางนะครับผมนี่สามสิบเอ็ดนิ้วยกสองนิ้วเรียบร้อยนะครับ หน้าหลังนุ่มๆนะครับผมเข้าไร่เข้าสวนนี่สบายนะครับ ยาง เอ ที ดอกเต็มๆนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่เดิมเลยนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ สีนี่สีนะครับนี่ liner นี่สวยๆเลยนะฮะผมนี่ liner เดิมนะครับ Ford ตัว Hurricane นะครับ คันนี้ใส่ part แต่งรอบคันนะครับผมเป็นตัวแต่งออกจากโรงงานนะครับ มีราวหลังคาให้นะครับ แล้วก็มีตัวกันกระแทกข้างให้ด้วยนะครับผม open cab เปิดได้ง่ายๆ สบายๆ ขึ้นลงได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยเบาะนี่สวยๆเลยนะครับ ไม่มีขาดนะครับผมแล้วก็คู่หน้านี่สวยๆนะครับ ย้ำว่าเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมไม่แค่ สองแสนหกหมื่น นะครับรถ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ไม่สองแสนหกหมื่นตกปีละหมื่นโลนะครับพี่ๆนิ่มมากจริงๆนะครับคันนี้ภายใน Kevlar นะครับผมกระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่นะครับ วิทยุเดิมนะครับ Panasonic นี่ให้ดูเลยนะครับ วิทยุเดิมกระจกนี่ไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะฮะกระจกปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ ไฟตัดหมอก อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ใช้งานได้ครบนะครับคันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับผมโครเมียมเลี่ยมๆเลยนะฮะไฟตาใสๆคันนี้ภาษีหกเก้านะครับนี่คานหน้าเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมๆแห้งๆนะครับผมรถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับนี่ประมาณนี้เลยเปลี่ยนหม้อน้ำปีเนียมให้เรียบร้อยนะครับผมปัญหาความร้อนนี่จบๆเลยนะฮะแล้วก็เครื่องแห้งๆนะครับผมเพจเดิมๆนะครับบอดี้เดิมซับในเดิมสวยๆนะครับคันนี้เล่มชุดโอนครบนะครับภาษีหกเก้าเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทรถอยู่ที่ร้อยเอ็ดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับผมใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ